หลักธรรม10ข้อกูให้มึง หลวงพ่อคูณ ยิ่งเอามันยิ่งอด ยิ่งสละให้หมดมันยิ่งได้ กูให้พวกมึงรู้จักพอเพียง กูทำดี เขาจึงให้ของดีกูมา กูไม่เคยยินดียินร้ายในลาภยศสรรเสริญ กูดีใจที่ได้เกิดมาเป็นคนจน เพราะได้สร้างทานบารมี ถ้ากูเกิดมาเป็นคนรวย ป่านนี้คำว่าบุญก็ไม่รู้จักกัน เงินเป็นทาสกู กูไม่ยอมเป็นทาสเงิน การทำตัวให้เป็นผู้ยิ่งใหญ่นั้นง่าย แต่จะสร้างสมบุญให้มีบารมีนั้นเป็นเรื่องยาก ต้องเป็นผู้ให้ด้วยธรรมอันบริสุทธิ์จริง กูจะทำให้ชาวบ้าน เพื่อตอบแทนที่เขาให้ข้าว น้ำกูกินทุกวัน เกิดมาแล้วรักความสงบ ให้มีศีลธรรมไว้ประจำใจทุกๆคน โลกจะได้อยู่ชุ่มกินเย็น พระไม่ได้อยู่กับคนชั่ว แต่อยู่กับคนดี ให้นึกว่าพระมากับเราจะทำความชั่วไม่ได้ อย่าทำตัวผิดศีลธรรม ผิดจารีตประเพณี โดยเฉพาะการทำผิดกฎหมายบ้านเมือง ให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ แขนงวิชาไฟฟ้า มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร